มาจ้ามาจ้าสวัสดีค่ะคุณลูกค้ารออยู่นะจ๊ะ จะเปิดขายแล้วจ้าไลฟ์สดนะคะเพจ Taweekit Supercenter นะคะวันนี้อยู่ที่เคาน์เตอร์อะไรคะเนี่ย
Guy Laroche
Guy Laroche เครื่องหนังโอ้โหวันนี้คุณลดกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณเรียกทีมงานมาไลฟ์สดเนี่ยลดแรงหรือเปล่าคะเนี่ย
50% ค่ะ
50% โอ้โห
ค่ะ
คุ้มค่ามากมาซูมตัวใหญ่ๆตรงนี้คุณลูกค้าขาตัวแดงๆนี่ไม่ใช่ราคานะคะนี่คือเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ลด 50% ลดให้ 50% หนังแท้แน่นอน
ใช่ค่ะ
รุ่นหายากหมดแล้วหมดเลยนะคะมีแค่นี้แต่ละแบบมีกี่ใบคะเนี่ย
มีอย่างละใบค่ะ
มีอย่างละใบโอ้โหลดให้ 50% ลดให้ 50% หนังแท้แน่นอนคุ้มมากคุณผู้หญิงขาคุ้มมากวันนี้เดี๋ยวน้องซูมให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าเรามีแบบไหนบ้างนี่มีกระเป๋าสตางค์นะคะใบกลางนี่ใบยาวใบเล็กเดี๋ยวจะโชว์ทีละแบบแต่ขอให้โชว์ภาพรวมก่อนนี่หรือว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายรุ่น Limited Edition นะคะเอ๊ะพูดถูกไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ 50% นะจ๊ะนี่ใบนี้เป็นยังไง มีโทนดำมีโทนแดงเนาะวันนี้มี 2 โทนค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีสองโทน
คุณลูกค้าขาราคาเริ่มต้นอยู่ที่
3,390 บาทค่ะ
3,390 บาทหารครึ่งจ่ายเลยวันนี้
ค่ะเหลือ
หารครึ่งจ่ายเลยเหลืออยู่ที่
1,695 บาทค่ะ
1,695 บาทค่ะนี่เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูทีละใบคุณลูกค้ามั่นใจอยากได้ใบไหนรับไปเลยเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดไม่อยากรอไม่อยากพลาดโอกาสฟังไม่ผิดนะจ๊ะคุณลูกค้าขาลด 50% อ่ะมาดูใบแรกจ้ะใบนี้ รุ่นนี้หนังแบบไหนจ๊ะเนี่ย
อันนี้เป็นหนังอัดลายนะคะ
หนังอัดลายพูดแล้วพูดอีกดียังไงเนาะ
หนังอัดลายคือเวลาเกิดรอยขีดข่วนมันจะสังเกตได้ยากอะค่ะ
นี
ใช่่
ไม่ดูแลรักษาง่ายไม่ต้อ่งระวังเยอะไม่ต้องพิถีพิถันเยอะลุยได้บุกได้ทุกสถานการณ์นะจ๊ะใบนี้ก็อยู่ในรายการลด
ใช ใช่ ใช่
50% ถึงวันไหนคะเนี่ย
ถึงวันที่15 ค่ะ
ถึง 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์โอ้โห ลดเยอะแล้วก็ลดนานด้วยแต่ว่าสินค้าจำนวนจำกัดคนไวคือคนโชคดีคนช้าก็คือรอไปก่อนนะจ๊ะอ่ะเปิดให้ดูเลยค่ะนี่เป็นกระเป๋าสตางค์ใบกลางคุณลูกค้าขาเห็นไหมหนังแท้เขาก็ใจแบบนี้แหละค่ะเหลื่อมเข้าตานะคะเหลื่อมเข้าตาหนังแท้คุณภาพดีอายุการใช้งานเท่าไหร่คะเนี่ย
10 ปีขึ้นค่ะ
10 ปีขึ้นไปเลยแหมจ่ายแค่นี้เองจ่าย 50% ใช้ได้10 ปีเฉลี่ยมาแล้วตกวันละกี่บาทคะเนี่ย 1,590 หาร 10 ปี 10 ปี 365 วันคูณ 10ตึ๊ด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 มา
หาร 10
คิดเล่นๆคิดเล่นๆ
36 ค่ะ
ตกวันละ36 บาทเหรอโอ้โหจ่ายแค่วันละ36 บาทผ่อนนะแต่คุณไปผ่อนกันเองนะ <laughs> อ่ะเปิดดูข้างในอีกนิดนึงจ่ายวันละ36 บาทได้กระเป๋าหนังแท้ไปเลยนะคุณคิดถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ข้างในเป็นแบบนี้จ้ะคุณลูกค้าค่ะหนูขอไปเร็วนะคะเพราะว่ามีหลายตัวจะต้องโชว์ยังไงชื่นชอบหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมทักมาหา PC ได้เดี๋ยวทิ้งไลน์ QR code ไว้ให้มาพูดคุยกันต่ออ่ะไปต่อใบนี้ราคาสรุปอยู่ที่
ค่ะ 1,695 บาทค่ะ
1,695 บาทย้ำว่าหนังแท้อ่ะไปดูใบที่2ค่ะของคุณผู้หญิงทั้งหมดเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวกระเป๋าสตางค์ใบยาวรุ่นนี้ก็ 50% ให้เลยจ้ะเป็นหนังอัดลายเหมือนเดิมนะคะมีโลโก้ Guy Laroche ให้เรียบร้อยมีสายคล้องให้ด้วยขออนุญาตคล้องโชว์หน่อยค่ะนี่แบบนี้เลยคุณลูกค้านะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวเปิดให้ดูหน่อยจ้ะนี่ช่องการใช้งานเยอะหรือเปล่าช่องการใช้งานเยอะหรือเปล่าโอ้โหนามบัตรมาเต็มค่ะประมาณ50ช่องเนาะพี่10ช่องนะคะนี่แบบนี้เลยไหนไหนตั้งเหรียญไหนตั้งแบงค์คะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้าย้ำว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวรุ่นนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ 3,800 บาท
ค่ะ
3,800 บาทคุณลูกค้าขาวันนี้น้องขายลด 50% หารครึ่งให้เลยหารครึ่งให้เลยวันนี้เหลือ
เหลือ 1,540 บาทค่ะ
โอ้โห 1,540 บาท 1,540 บาทคุณลูกค้าขาใครสนใจกระเป๋าหนังแท้หนังวัวแท้หนังวัวนำเข้าจาก Guy Laroche เนาะ
ค่ะ
1,540 บาทอ่ะไปต่อใบถัดไปขออนุญาตเป็นกระเป๋าสะพายบ้างขออนุญาตเป็นกระเป๋าสะพายบ้างใบไหนดีเราใบนี้ดีกว่าเนาะอ่ะเป็นกระเป๋าสะพายรุ่นนี้เป็นแบบรุ่นกระทัดรัดถามว่าหิ้วได้หิ้วได้หรือว่าจะสะพายได้นะคุณลูกค้าสีเขาออกเป็นแบบแดงแดงเปลือกมังคุดเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแดงมารุมค่ะ
แดงมารุมแหม <laughs> แดงมารุมค่ะคุณลูกค้าขาเป็นคอลเลกชันที่ใส่ได้กับทุกชุดนะอ่ะขอซูมราคาหน่อยอ่ะนี่ 4,500 บาทจากคุณผู้หญิงขา 4,500 บาทรุ่นนี้เป็นซิปสีทองแต่งโลหะข้างหน้าสวยๆแบบนี้ให้ไม่มีลอกนะคะไม่มีลอกนะคะแล้วก็สายสะพายปรับระดับได้ขออนุญาตสะพายโชว์หน่อยค่ะจะเป็นยังไงพอสะพายแล้วลุคนี้
ไม่มีหรอกค่ะ
match ได้ทั้งกางเกงยีน match ได้ทั้งชุดอะไรนะตีนชุดตีนอะไรนะเรียกไม่ถูก
ผ้าถุง
ผ้าถุงตีนแดงผ้าถุงตีนแดงใส่ได้โดยเฉพาะถ้าใส่เสื้อสีขาวเนาะกับกระเป๋าสีแดงมารุมโอ้โหโดดเด่นดูดีมากเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในค่ะซิปสีทองสวยมากคุณลูกค้าขาเป็นแดงตัดทองนะคะรุ่นนี้สีแดงตัดสีทองนะคะใส่ของได้เยอะนะเพราะเขาเป็นทรงตั้งได้ค่อนข้างใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
iPad มือถือใส่ได้นะคะกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ใบยาวใส่ได้นะคะช่องการใช้งานก็คือจะมีช่องใหญ่1ช่องใหญ่แล้วก็มี1ช่องเล็กด้านข้างนะคะแล้วก็มีซิปอีก1อันนะคะซิปสีทองสวยมากขออนุญาตโชว์ด้านหลังมีกระเป๋าไหมเอ่ยนี่อ่ะด้านหลังยังมีอีกหนึ่งช่องใช้งานนะคะนี่เป็นแบบว่าเปิดได้ง่าย
ใช่ค่ะพกพาโทรศัพท์มือถือได้ง่าย
พกพาใส่มือถือได้เลยพี่แมทมากนะคะอ่ะรุ่นนี้ราคา
ราคาเต็ม 4,500
4,500 บาทวันนี้ลดเหลือ
2,250 ค่ะ
2,250 บาทคุณลูกค้าขายย้ำจ้ะ 2,250 บาทใบนี้ใครสนใจย้ำว่าของมีไม่เยอะลดให้ 50% พี่น้อยทันไหมพี่น้อยชมไปเรื่อยๆค่ะคุณพี่ขาวันนี้ Guy Laroche หนังแท้น้องลด 50% ทุกใบสงสัยเพิ่งเข้ามาพี่น้อยสวยมากคุณพี่แล้วลด 50% ด้วยโชคดีจังเลยพี่น้อยเข้ามาด้วยเอ้าคุณลูกค้าขาน้องไม่ได้ลดบ่อยๆนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ลดบ่อยๆแล้วรุ่นนี้แบบโหรุ่นสวยด้วย
อันนี้ก็การันตีได้เลยนะคะ ว่าส่วนลดนี่คือในรอบ10 ปีเลยเพราะว่า Guy Laroche
ในรอบ10 ปีเลยนะคุณลูกค้าถ้าไม่ตัดสินใจจะรอไหวไหมอีรอบถัดไปเนี่ยอ่ะ
ใช่ค่ะ
50% ให้เลยฟังไม่ผิดเอาไปดูรุ่นถัดไปหน่อยจ้ามาชอบรุ่นไหนมา ก็คือที่เห็นในกล้องไลฟ์สดนี้จะเป็นลด 50% ทั้งหมดอะขอดูสีดำหน่อยรุ่นนี้เขาจะเป็นประมาณว่า เป็นทรงแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะแต่ว่าสะพายได้ไหมคะสะพายข้างได้ไหม
สะพายได้ค่ะ
สะพายข้างได้หิ้วได้สะพายข้างได้แต่ว่าเป็นสายสั้นเนาะอ๋อออกแบบมาเป็น
ใช่ สายมีสายยาวด้วยมีทั้งหมดสองสายค่ะ
อ๋อมีสายยาวด้วยมีสายสองสายมีสายสองสายนะคะแล้วก็เขาแต่งให้เป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นโลหะสวยๆแบบนี้ขออนุญาตโชว์ช่องการใช้งานหน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นหนังอัดลายเหมือนกัน
เป็นหนังออนไลน์ค่ะ
หนังอัดลายเหมือนกันขออนุญาตซูมเนื้อหนังให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะนี่ หนังอัดลายคุณลูกค้าเห็นไหมคุณภาพของหนังอันนี้เขาจะเลื่อมสวยนะคะแล้วก็ความนิ่มเนาะเป็นพิเศษเลยยังไง PVC ก็เลียนแบบหนังไม่ได้ตรงนี้นะความนิ่มของเขาอะช่องการใช้งานคุณลูกค้าขา2 ช่องใหญ่ 2 ช่องใหญ่ 1ช่องเล็กตรงกลางอันนี้ใส่อะไรดีช่องนี้
สองช่อง แล้วก็สาม ช่อง มีซิป ใส่พวก อันนี้โทรศัพท์ได้ค่ะ ใส่โทรศัพท์ของที่จำเป็นสำคัญนะคะ
โทรศัพท์ได้นะอ๋อคุณใช้ 3310เหรอเนี่ย
โทรศัพท์ไม่ยาวข้างในมันยาวนะคะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคได้ถึงรุ่นไหน
ใช่
iPhone อะไร
เออ
ตอนนี้เขามีรุ่นอะไรอยู่ iPhone
คนขายไม่รู้ คนขายใช้ซัมซุง
อ๋อซัมซุงอ๋อคุณใช้รุ่นไหนคะซัมซุง
J6 ค่ะ
J6 นะคะใส่ได้ไหมคะ
ใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้โอ้ซัมซุง J6 ใส่ได้เอ้ามีสายให้นะคะโอ้กลัวไม่เชื่อกลัวไม่เชื่อโอ้จริงจังมากโอ้โหใส่โชว์เลยนะโอ้โหอ่ะใส่โชว์เลยค่ะซัมซุง J6 ลงไปแล้วค่ะโอ้ยังเหลืออีกนะคะโอ้โหจริงจังมากนะคะคนขายคนนี้นะคะ
ยังเหลืออีกนะคะยังเหลือ
อ่ะอย่าลืมเอาออกนะเดี๋ยวลูกค้าเอากลับบ้านนะเนี่ย อ่ะเอาใครจะรับคุณลูกค้าค่ะขอดูกระเป๋าเงินสั้นค่ะขอดูกระเป๋าเงินสั้นเอาไปเดี๋ยวสรุปราคานี้ก่อนลูกค้าอยากดูกระเป๋าเงินสั้นอ่ะคุณลูกค้าขารุ่นนี้เดี๋ยวซูมราคาให้ดูอ่ะ
ราคาค่ะราคาเต็ม6,200ลด
6,200 ลดให้ 50% 6,200 เหลือ
เหลือ 3,100ค่ะ
3,100 บาทจ้าคุณลูกค้าขาใบนี้ 3,100 บาทย้ำว่าเราลดให้ 50% อ่ะไปดูกระเป๋าสตางค์ใบสั้นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นเรามีใบเดียว
ส่วนใหญ่จะ
50% ไหมคะ
อันนี้20ค่ะ
อ๋อ20รุ่นนี้ไม่ใช่เนาะอ๋อ ถ้าจะเป็นรุ่น 50 จะเป็นรุ่นนี้ที่โชว์คุณนานานะคะคุณนานาขาเรามีรุ่นนี้ค่ะถ้าเกิดว่าสั้นกว่านี้เป็นแบบพับจะ
ใช่ค่ะ
20% รอคุณนานาตอบนะคะว่าสนใจรุ่นไหนถ้าเป็นรุ่นนี้อาจจะโชว์อีกรอบลูกค้าเพิ่งเข้ามาขออนุญาตโชว์ไวๆนะคะนี่รุ่นนี้เป็นใบกลางรุ่นนี้เป็นใบกลางนะคะราคาจะอยู่ที่
ค่ะ 3,390ค่ะ
3,390 ลด 50% เหลือ
ลดแต่ 1,695 บาทค่ะ
1,695 บาทตอบคุณพี่นานารุ่น 50% เราจะมีเฉพาะใบกลางถ้าสนใจเป็นแบบพับลด 20% ยังไงพิมพ์เข้ามาเดี๋ยวเราพาไปดูโอเคนะคะอ่ะไปต่อ รุ่นไหนอีกคะที่อยากจะโชว์ รุ่นนี้เป็นแบบหูคุณนายขามากเลยคุณนายขามากเลยเป็นทรงแบบประมาณไหนคะอันนี้
เขาเรียกทรงอะไร
เป็นแบบทรงแบบผู้ดีทรงแบบ คือเขาเรียกอะไรอะทรงตั้งได้เนาะทรงตั้งได้แล้วก็เป็นข้างล่างจะเป็นมนๆนะคุณลูกค้าข้างล่างจะเป็นมนๆข้างล่างก็ข้างบนก็เป็นตัดนะคะขออนุญาตดูข้างในหน่อยอันนี้ก็เป็นหนังอัดลายเหมือนกัน
ใช่ เป็นหนังอัดลายค่ะ
เป็นหนังอัดลายเอามาเซลล์ทั้งหมดเลย ทรงนี้ดูแบบดูผู้ดีนะคุณลูกค้าดูผู้ดีมากไม่วัยรุ่นเลยดูแบบดูดีมากอันนี้เปิดมาข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นอันนี้เป็นผ้า Guy Laroche โอ้กล้องโอเคค่ะแล้วก็มีช่องการใช้งานก็คือ1ช่องใหญ่1ช่องใหญ่แล้วก็มีซิปข้างในนะคะเราก็มีผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะพี่
อันนี้ผ้าแคนวาส
ผ้าแคนวาสนะคะเขาเรียกว่าใช้ผ้าแคนวาสทำเป็นข้างในแล้วก็มีช่องการใช้งานตรงนี้ไม่มีซิปนะคุณลูกค้าฝั่งนี้นี่อีก2ช่องแล้วก็มีซิป1ช่องนะคะซิปก็เป็นซิปสีเดียวกับผ้าเลยเนาะซิปสีเดียวกับผ้าแคนวาสนะคะก็ประมาณนี้การปิดกระดุมก็จะเป็นแบบกระดุม
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระดุมแป๊กค่ะถ้าเป็นแม่เหล็กมันจะเกิดการดูดเลย
แม่เหล็ก อ๋อกระดุมแป๊ก อ๋
แต่อันนี้เราต้องทำให้เกิดเสียงแป๊กเลย
อกระดุมแป๊กนะคะขอดูด้านหลังหน่อยจ้ะ ข้างหลังก็จะมี1ช่องการใช้งานนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยใบนี้เท่าไหร่คะ
ใบนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 5,200 ค่ะ
ราคาเต็ม 5,200 คุณลูกค้าค่ะวันนี้เราลดให้ 50% 5,200 ค่ะ
เหลืออยู่ที่ 2,600 ถ้วนค่ะ
2,600 บาท 2,600 บาทนะจ๊ะใบนี้คุณลูกค้าย้ำ 2,600 บาทคุณลูกค้าที่ชื่นชอบกระเป๋าสะพายนะคะหนังแท้แน่นอนวันนี้จากแบรนด์ Guy Laroche ลดให้แรงๆเลยยังไงทักมาหาเรานะชอบรุ่นไหนอะไปต่อรุ่นสุดท้ายขอโชว์ใบสุดท้ายมา1ใบเลยค่ะคุณค่านำเหนือยังไงก็ต้องนำเหนือวันนี้ นี่มา รุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นแบบว่าหิ้วมีสายให้ไหมเอ่ย
มีสายสะพายให้
มีสายไฟ
มีสายสะพายให้หิ้วได้อันนี้แมทได้กางเกงยีนไม่เป็นปัญหาเกงยีนเสื้อยืดไปกับกระเป๋าใบนี้ได้หรือจะเป็นชุดไทยหรือจะเป็นออกงานอันนี้แบบกึ่งเที่ยวกึ่งออกงานได้เลยใบไม่เล็กใบไม่ใหญ่ไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์นะคะเป็นใบที่คุ้มค่ามากเลยไซส์นี้ใบเดียวจบครบทุกงานใช้ได้10
ด้วยค่ะ
ปีขึ้นไปขออนุญาตดูใต้ฐานกระเป๋าหน่อยเห็นอะไรแวบๆนี่เรามีอะไรคะเนี่ยเขาเรียกว่า
อันนี้เป็นตัวแม่เหล็กเพื่อไม่ให้ก้นกระเป๋าเราเกิดการมีรอยเขียน
อ๋อ เขาเรียกว่ามีแม่เหล็กรองให้ด้วย โอ้โห เพราะฉะนั้นกระเป๋าจะอยู่กับเรานานมากเลยนะคะ เป็นฐานแม่เหล็กให้แบบนี้แล้วก็ไปได้ทุกงานด้วย รุ่นนี้ขออนุญาตนำเหนอเลยนะ คุณลูกค้าใครอยากได้ 50% ขออนุญาตซูมข้างหน้านี่ เปิดออกมาดูช่องการใช้งาน ย้ำว่าอันนี้เป็นแดงมารุมนะคะ คุณลูกค้านี่ 1 ช่องใหญ่แล้วก็มีช่องซิป แล้วก็มีช่องปกติเนาะอีก 2 ช่องด้านข้างตรงนี้ อันนี้เป็นหนังอัดลายนะ คุณลูกค้าขออนุญาตซูมหนังให้ดูหน่อย
ค่ะ
อันนี้สีจะเหมือนกับตัวจริงเลยจ้ะกล้องน้องไม่หลอกมารุม แดงมารุมคุณลูกค้านะคะ รุ่นนี้เก๋ตรงที่รูปทรงนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วเขามีความหนาเยอะนะนี่หนาขนาดนี้เลยคุณลูกค้าขาใส่ของได้เยอะ จุได้เยอะนะคะ แล้วก็ไปได้ทุกงานด้วย รุ่นนี้นะคะออกงานได้นะคะ หรือจะสะพายเที่ยวก็ได้แล้วก็มาดูด้านหลัง
จะมี
ด้านหลังมีช่องอีกโอ้โหคุ้มมาก ใบนี้ด้านหลังก็มีช่องอีกนะคะสะพายมีทั้งสายแบบหิ้วแล้วก็มีทั้งแบบสายสะพายนะคะ ตัวซิปจะเป็นสีทองยังไม่พอหมดหรือยังเอ่ยหมดแล้วนะช่องการใช้งาน
ค่ะค่ะ
หมดแล้วคุณลูกค้าจะเปิดได้ 2 ช่อง ฝั่งหนึ่งเป็นแบบซิป ฝั่งหนึ่งเป็นแบบกระดุมแป๊ก
ค่ะ
นี่ใบนี้ ราคาอยู่ที่
ราคาเต็ม7,300ค่ะ7,300
7,300 บาท
ค่ะ
7,300 บาท วันนี้ลดให้หารครึ่งไปเลย
ค่ะ
7,300 บาท วันนี้เหลืออยู่ที่
3,650ค่ะ
โอ้โห คุ้มมาก 3,650 บาท คุณลูกค้าขาใบนี้ 3,650 บาท จ่ายเบาๆกับเรา ย้ำว่าถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์
ค่ะ
15 กุมภาพันธ์แล้ววาเลนไทน์วันนี้รับแดงมารุมไปดีกว่าเนาะอ่ะ 15 กุมภาพันธ์ซื้อเป็นของขวัญก็ได้ แล้วก็หลัง 15 กุมภาพันธ์ไปเราก็จะขายตามราคาป้ายอ่ะ ใครอยากจะคว้าโอกาสดีๆ แบบนี้กับกระเป๋าหนังแท้จาก Guy Laroche แวะมาช้อปปิ้งได้ที่เคาน์เตอร์ที่ทวีกิจ หรือคุณลูกค้าที่รีบมากเลยไม่อยากจะพลาดอยากจะเป็นเจ้าของกระเป๋า Guy Laroche 50% ทั้งหมดที่โชว์อยู่นะคะ เดี๋ยวทิ้ง Line QR Code ไว้ให้นะคะ สั่งจองสินค้าหรือจะให้เราจัดส่งให้ส่งฟรีนะคะ 1,500 บาทขึ้นไปส่งฟรีในระยะทาง 25 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคุณลูกค้าโปรแรงแบบนี้ต้อนรับกับวาเลนไทน์นะคะ ทักมาหาพวกเรายังไงเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้ วันนี้ไลฟ์สด Guy Laroche ลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะตบมือตัวเองหน่อย เดี๋ยวไปส่งของก่อนนะคะ ลูกค้าแอปอะไรนะเอฟมาแล้วค่ะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
<laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ทุกท่านที่ติดตามนะคะ อย่าลืมนะสนใจทักมาหาพวกเราค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณนะ